สวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมและตอนนี้คุณผู้ชมเราอยู่ผมฟุกฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม Raycity กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมีหนึ่งเรื่องที่อยากจะมาพูดนะครับผมนะเป็นเรื่องที่ผมอยากจะพูดมาพักหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมนะครับก็มีครั้งหนึ่งนะครับผมนะมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าคุณเกตนะครับผมนะเขาเป็นคนที่ไลฟ์สดใน YouTube นี่แหละนะครับไลฟ์สดเกม raycity เหมือนกันนี่แหละเคยมีครั้งหนึ่งนะครับที่เขาออกมาทำคลิปนะครับผมว่าเขาเนี่ยโดน Hack รหัสนั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้เข้าไปดูนะครับสำหรับคลิปนั้นนะเขาก็บอกว่าด้วยความที่ว่าเขาอาจจะสับเพ่าเองเวลาที่เขาไลฟ์สดเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะแบบไม่ได้มีการปิดรหัสหรือว่าอะไรเงี้ยชัดเจนเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะโดนตรงส่วนนี้ไปนะคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะว่าคือตัวเนี้ยเขาพูดเองหรือว่าผมไปอ่านจากคอมเมนต์มาอีกทีนี้ผมไม่แน่ใจผมต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าข้อมูลผิดไปนะครับหลังจากนั้นนะครับผมนะเขาก็ได้มีการแจ้งเตือนแฟนคลับของเขานะครับว่าให้พยายามล็อก2ชั้นนั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับมาในวันนี้นะครับผมคนในคลับของผมนะครับนะตอนนี้นะครับก็ ขับพาไปเกมของเรานะครับก็มีน้องคนหนึ่งนะครับที่โดน Hack ไปนะครับผมนะนี่ชื่อตามนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับถ้าสมมุติว่าน้องคนนี้เนี่ยไปวิ่งเพื่อที่จะดิวของมั่วกับตัวไหนนะครับผมนะก็อย่าไปรับนะครับพยายามดูชื่อไว้นะคุณผู้ชมนะครับถ้าสมมติว่าในอนาคตเนี่ยมันสามารถกู้รหัสกลับมาได้ยังไงเดี๋ยวผมจะกลับมาชี้แจงเรื่องนี้อีกทีนะก็จำรหัสตรงนี้ไว้นะครับมิจฉาชีพในเกมนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมาในระบบที่ว่ามันจะวิ่งไปมั่วเว้ยคุณผู้ชมก็คือมันจะวิ่งไปทั่วๆเลยนะครับแล้วก็ทำการกดดิวของกดแลกเปลี่ยนของกับคนอื่นนั่นเองนะครับก็น้องคนนี้ก็เช่นกันนะครับก็คือมีใครก็ไม่รู้นะครับวิ่งมาดิวของมั่วซั่วไปหมดนะครับก็น้องก็แบบทำภารกิจอยู่อะไรอย่างนี้ก็เผลอดันไปกดทำการแลกเปลี่ยนของกันนะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมพอวันถัดมาเนี่ยนะครับตัวน้องเองก็ไม่สามารถที่จะเข้ารหัสนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับก็ตัวของแฮกเกอร์เนี่ยนะครับมันได้ทำการเปลี่ยนรหัสน้องหนีไปแล้วนะครับทั้งที่ล็อก2ชั้นนะครับนะก็สำหรับใครที่ยังไม่ล็อก2ชั้นนะครับมาที่นี้เลยนะครับเมนูแล้วก็ password ขั้นที่2นะครับนะมันสามารถแบบกำหนดรหัสได้รหัสชั้นที่2นะครับเวลาคุณเข้าเกมเวลาคุณจะซื้อขายเกมอะไรประมาณนี้ทางที่ดีเนี่ยนะครับเราล็อกไว้จะดีกว่านะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็รหัสเนี่ยสมควรที่จะเป็นคนละรหัสกับรหัส ID ของเรานะครับผมนะตั้งให้มันไม่เหมือนกันนะเอาที่เราจำได้นะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะระบาดนะพยายามอย่าไปดิวของกับใครนะครับปิดได้ก็ปิดเลยนะครับผมนะถ้าเนี่ยก็กดตัว O ขึ้นมาใช่ไหมถ้าสมมติจะปิดนะครับมาที่ช่องเชิญนะครับเนี่ยก็สามารถปิดได้เลยนะมีชวนปาร์ตี้เพิ่มเพื่อนชวนคลับแลกเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเขาปิดแลกเปลี่ยนไว้เลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างน่ากลัวนะเราไม่รู้ว่าการ Hack ของเขาเนี่ยมันจะมาในรูปแบบไหนนะครับผมนะก็ระวังกันไปด้วยนะทุกผู้ชมนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมนะ password นะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นพยายามเปลี่ยนให้บ่อยๆหน่อยนะครับผมนะวันนี้เนี่ยนะครับผมรู้สึกกลัวมากๆเลยเดี๋ยวผมจะเปิดแชทให้ดูนะครับก็เรื่องราวนี้นะครับผมนะผมได้โพสต์ลงไปที่ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับผมนะก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้เลยนะครับผมก็ได้โพสต์ด้วยว่าระวังกันด้วยนะครับวันก่อนมีคนไล่กดดิวของไปทั่วน้องในคลับผมเผลอไปกดรับเรียบร้อยครับโดน Hack ส่งข้อความมาถามอีกว่าใครอยากโดนเป็นคนต่อไปล็อก2ชั้นและเปลี่ยน pass กันบ่อยๆนะครับไม่ได้เป็นเหลี่ยมแต่ว่าเป็นห่วง <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้อความกัน อันนี้มันคือข้อความแรกเลยนะที่มันส่งมานะครับ คือตัวเนี้ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าน้องเขาอยู่ในคลับของผมใช่ไหมตอนแรกเขาส่งอันนี้มาก่อนด้วยแล้วเขาก็บอกว่า hacking the code is easy คือแบบทำไมรหัสนี้มันแฮกง่ายจังอะไรประมาณนี้นะครับผมนะรหัสมันง่ายอะไรประมาณนี้นะครับผมนะตอนนี้ผมก็เริ่มสงสัยแล้วว่ารหัสน้องโดนแฮกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับนะอันถัดมาเนี่ยมันก็บอกว่าประมาณนี้เลยนะผมก็แบบมีการเถียงกับมันนิดหน่อยนะครับผมนะมันก็ถามประมาณว่าแบบมึงอยากจะเป็นคนที่โดนแฮกคนถัดไปเหรอก็คือเหมือนขู่นั่นแหละนะครับมีการทักไปหาน้องผมในคลับหลายๆคนนะครับผมนะแบบทำการไปขู่นะครับก็ค่อนข้างน่ากลัวนะคุณผู้ชมนะครับผมนะยังไงนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นห่วงนะครับอย่าลืมล็อก2ชั้นแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านกันบ่อยๆนะครับก็ในช่วงนี้เนี่ยนะครับผมเขาก็บอกว่าแอดมินเนี่ยที่เขาไม่ยอมอัพ patch 40เนี่ยนะครับเพราะว่าเขาแก้ปัญหาตรงนี้อยู่นะครับแก้ปัญหาเรื่องการแฮ็กหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะครับ ก็สำหรับใครนะครับผมที่เป็นแฟนเกมนี้นะครับผมเกม Raycity ของเรานะครับผมก็สู้ๆนะครับ <laughs> อยากจะบอกว่าสู้ๆทุกคนนะครับผมนะคือทุกวันนี้มันก็อยู่ในความเสี่ยงพอสมควรนะครับเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าเกมนี้มันไม่ได้เป็นเกมแท้นะครับผมนะมันก็คือเกมเถื่อนเกมนึงนั่นแหละนะครับผมแต่ก็เข้าใจดีนะครับว่าทุกคนเนี่ยนะครับก็อยากจะเล่นเกมนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็เป็น FC เกมนี้นะครับอยากที่จะหวนกลับมาเล่นนะครับไหนๆมันก็มีให้เราเล่นแล้วนะครับผมก็มันอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปบ้างก็ทำใจกันนิดนึงนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมอยากจะมาเตือนคุณผู้ชมเฉยๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ป้องกันรหัสของท่านรหัสเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับป้องกันไว้ให้ดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กับผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนก็สวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผม